สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับโอ้โหล่าสุดนะครับนี่คุณผู้ชม เลื่อนไปไหนมันก็มีแต่ขึ้นฟีดข่าวนะครับเมื่อวานนี้นะครับพลตำรวจโทไตรรงค์นะครับก็ไปที่บ้านพระอาทิตย์ก็คือที่บ้านของทางคุณสนธินะครับแล้วก็ได้มี แจงทุกข้อกล่าวหาทุกประเด็นนะครับแล้วก็ได้มีการใช้สิทธิ์เนี่ย ในการที่โดนพาดพิงนะครับ นะครับก็เลย ขอใช้สิทธิ์ฟ้องบิ๊กโจ๊กไปนะครับ แล้วบิ๊กโจ๊กเนี่ย ก็ดูเหมือนแบบ ก็คงรู้อยู่แล้วนะครับการที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลนะต่างๆนานาเนี่ย ตัวเองอ่ะอาจจะต้องเสี่ยงโดนฟ้องโดนมีคดีโดนฟ้องโดนอะไรแต่ว่า บิ๊กโจ๊กก็จากที่เห็นไปให้สัมภาษณ์นะครับผมก็เข้าไปดูเนี่ย ลักษณะเหมือนแบบบิ๊กโจ๊กบอกว่า อ้าวแน่นอนอยู่แล้วถ้าเกิดคือความหมายว่า คุณมีสิทธิ์ฟ้องก็ฟ้องไปอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าทางบิ๊กโจ๊กก็ออกมาในแนวว่า เอ้ยผมมากำจัดปลวกให้ผมมีข้อมูลผมเอาข้อมูลมาให้คุณก็ ไปตรวจสอบคุณก็ไปดูว่ามันผิดจริงไหมว่า ผมเป็นประชาชนคนธรรมดาอะไรเงี้ย คุณก็ไปดู บิ๊กโจ๊กก็ออกเล่นแนวว่าผมเป็นประชาชนเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยตอนนี้คือโดนไล่ออกจากราชการไปแล้วก็คือเป็นคนธรรมดาก็อยู่ ในช่วงสู้คดีอยู่นะครับ ในช่วงสู้คดีอยู่ดูก่อนว่าคดีจะเป็นในทิศทางไหนอะไรเงี้ยทีนี้ก็ได้มีการร่วมมือจับมือกับทางคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับก็พูดชัดเจนเลยว่ามาคู่ขนานกันนะครับแต่ข้อมูลคนละฝั่งกันนะ ของบิ๊กโจ๊กก็มีของบิ๊กโจ๊กของคุณอัจก็มีของคุณอัจฉริยะไม่เหมือนกันทีนี้ พอมาเปิดคู่กันเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกตอนแรกผมไม่ได้เปิดคุณอัจเนี่ยเขาไปเปิดก่อนพอคุณอัจเขาไปเปิดเขามาถามผมผมก็ต้องบอก ผมก็ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย อันนี้อย่างนี้คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นวงการแฉแล้วจากที่ฟังบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กก็บอกว่ามีอีก เป็นถึงนายกด้วยนะ เป็นผู้หญิงโอ้โหไปกันใหญ่แล้วทีนี้ คือเราก็ต้องติดตามดูกันต่อไปนะครับเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงแบบว่ากระแสมาร้อนแรงมากเลยนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ย เรียกว่า เดี๋ยวนี้ก็แทบจะไม่ค่อยได้ติดตามเรื่องบิ๊กโจ๊กเลยแล้วก็ไม่ได้ทำเกี่ยวกับเรื่องบิ๊กโจ๊กนะครับก็ทำเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปลงไปนะครับก็ไม่ค่อยมีคนดูเท่าไหร่อ่ะ <laughs> คือไม่ร้อนแรงเหมือนบิ๊กโจ๊กถ้าเป็นเมื่อก่อนทำเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กนี่โอ้โหคนดูเยอะมากนะครับเป็นหมื่นนะ นะครับก็ล่าสุดนะพลตำรวจโทไตรรงค์เนี่ยนะครับผู้ช่วยผบ.ตร.นะครับ ก็ขอใช้สิทธิ์ดำเนินคดีกับบิ๊กโจ๊กนะครับที่ว่าให้ร้ายตนเองนะครับและสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อม แจงทุกข้อกล่าวหานะครับใช้ บ้านของคุณสนธินะครับคือบ้านพระอาทิตย์นะ ในการแถลงข่าวนะครับ ทางคุณ ไตรรงค์นะครับก็มองว่าทางคุณสนธิเนี่ย ขุดความจริงทุกเรื่องทำให้ความจริงปรากฏนะครับ นะครับวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 นะครับพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับผู้ช่วย บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับในฐานะรองจเรตำรวจแห่งชาตินะครับชี้แจงกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือว่าอดีตรองผบ.ตร.นะครับ นะผู้ช่วยบัญชาการตำรวจแห่งชาติพาดพิง ทาง พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับ นะครับที่ผ่านมานะครับในรายการหนึ่งระบุว่าแก๊งอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดคือตำรวจ ว่าตนเองถูกกล่าวหา หลายเรื่องนะครับเรื่องแรกคือคดีของนักการเมืองรายหนึ่งนะครับยืนยันว่าคดีนี้ตำรวจชุดจับกุมไม่มีการกลับคำให้การนะครับและไม่ได้ให้การช่วยเหลือซึ่งปัจจุบันศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศหรือตำรวจ PCT 4 นะครับดำเนินคดีต่อเนื่อง 3 ท้องที่สภ.สงขลา ในข้อหาพรบเว็บพนันและพรบฟอกเงินสภ.หาดใหญ่ดำเนินคดีพรบเว็บพนันและที่สน.เพชรเกษมมีการร้องทุกข์กล่าวโทษพรบเว็บพนันเพิ่มเติมซึ่งการจับกุม เป็นไปตามหลักฐานนะครับ ส่วนเรื่องที่ถูกกล่าวหาเนี่ยอ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับไอ้ที่คือจากที่ผมดูอันนี้ผมก็จะแทรกเข้าไปนะครับเป็นวิเคราะห์จากที่ผมดูอ่ะพอบิ๊กโจ๊กเนี่ยออกมาเปิดเนี่ยปุ๊บ เรื่องนี้นะครับ เห็นไหมปปงเนี่ยก็สั่งยึดทรัพย์ แต่ยึดทรัพย์ชั่วคราวหรือว่าเอาไปตรวจสอบอะไรก็ว่ากันไปอ่ะนะครับมันมีการขับเคลื่อนแล้วมันมีการถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าบิ๊กโจ๊กไม่ได้ออกมาเปิดหรืออะไรเงี้ยเงียบไป มันก็เงียบไปไงมันก็หายเงียบไปกับสายลมไงเพราะว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่า เมื่อปีที่แล้วอ่ะก็เคยเอาไปให้ทางผบ.ตร.แล้วก็มีการเซ็นรับมาแล้วแล้วก็เอามาให้กับทางนายกสำนักงานนายกก็น่าจะคุณเศรษฐาเนี่ยก็เงียบไป แล้วผมก็ไปดูจนล่าสุดเนี่ย ก็เพิ่งจะมีการมาบอกผมก็เพิ่งมาเห็นนะทางแก๊งผู้เฒ่าอ่ะที่เขาบอกว่าออกมาน่ะสี่ผู้เฒ่าอ่ะ ใช่ไหมแก๊งผู้เฒ่าอ่ะก็วันนั้นไปให้รายการนะครับ นะแล้วก็บอกว่าตอนนี้กำลังตรวจสอบกำลังนั่นกันอยู่อะไรเงี้ย แล้วพอตัดมาของบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กบอกถ้าเกิดผมไม่เปิดเนี่ยก็จะทำกันไหมจะนั่นกันไหมใช่ไหม อันเนี้ยก็คือต้องมองดูว่า ทำไมถึงไม่ทำเลือกปฏิบัติหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือทำไมถึงล่าช้าอะไรอย่างเงี้ย นะ เพราะว่าบิ๊กโจ๊กก็เคยมีการไปฟ้องผบ.ตร. 157นะใช่ไหม157ก็คือเหมือนว่า ไม่เหมือนว่าเป็นไม่ปฏิบัติหน้าที่อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย157อันเนี้ยจากที่ผ่านมานะที่เคยเห็นนะแต่คือน่าจะเป็นอันนี้แหละที่ว่า ส่งเรื่องไปแล้วอะไรไปแล้วแล้วก็ไม่มีการทำไม่มีการอะไรเนี่ยละเลยปฏิบัติหน้าที่นะอ่ะครับ อ่ะนะ อันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ ส่วนเรื่องของที่พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับที่ว่าถูกกล่าวหานะครับว่ามีการทำคดีหลายเรื่องแต่ไม่เป็นผลเช่นคดีบอสตาล ถูกกล่าวหาว่าไม่มีการดำเนินการแต่ข้อเท็จจริงมีการจับกุมโดยใช้เวลาสืบสวนนานเกือบ1ปีและศาลมีคำสั่งพิพากษาลงโทษจำคุกบอสตาลแต่ผู้ต้องหาให้การเป็นประโยชน์ ตั้งแต่ชั้นจับกุมศาลจึงลดโทษให้1 ใน 3จำคุกเพียง8เดือน ขณะเดียวกันสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.มีคำสั่งอายัดทรัพย์ชั่วคราวและส่งฟ้องในคดีแพ่ง เรื่องที่2คือคดีเว็บพนันมินนี่ตำรวจได้ขยายผลไปสู่คดี BNK Master ซึ่งทั้งสองคดีนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กับพรรคพวกนะครับเป็นผู้ถูกกล่าวหานะครับ ซึ่งตำรวจได้ออกหมายจับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์คดีนี้ถูกกล่าวหาว่ามีการช่วยเหลือมินนี่แต่ตำรวจได้ดำเนินคดีและขยายผลจับกุมผู้ทำความผิดหลายคนรวมถึงจับกุมคนใกล้ตัวพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หลังจากนั้นต้นปี 2566 ได้สืบสวนขยายผลและจับกุมเว็บพนันในพื้นที่ภาคอีสานพบว่าเว็บพนันมินนี่ ชื่อมินนี่จึงออกหมายจับมินนี่ กับพวกอีก3คนจากนั้น ได้ขยายผลออกหมายจับคนใกล้ชิดพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์พร้อมแจ้งข้อกล่าวหา พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์จากนั้นชุดสืบสวนพบว่าเว็บพนันมินนี่มีการ เปลี่ยนชื่อจึงออกหมายจับอีกครั้งในข้อหาเว็บพนันออนไลน์และพรบฟอกเงินซึ่งพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนถึงอัยการขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบสำนวน ส่วนคดีสจ.ก๊อฟ หลังเกิดเหตุทำร้ายร่างกายตำรวจพลเมืองดีได้ส่งข้อมูลเว็บพนันมาให้โดยคาดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับสจ.ก๊อฟตำรวจสภ.สงขลาจึงสืบสวนและออกหมายจับสจ.ก๊อฟกับพวกรวมหลายสิบคนจากนั้นพนักงานสอบสวนสั่งฟ้องและส่งสำนวนให้อัยการคดีพิเศษเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมาส่วนเรื่องผล การปฏิบัติงานเมื่อครั้งที่ตนเองเป็นผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์ถูกกล่าวหาว่ามีการช่วยเหลือเว็บพนันและคดีที่เป็นการพนันทำให้ประชาชนดูหมิ่นเกลียดชังพลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าตนเองไม่ใช่คนชอบอวยตัวเองแต่ขณะนั้นการจับกุมคดีเว็บพนันสูงขึ้นกว่าปีที่ผ่านมารวมแล้วกว่า 2,000 คดีรวมถึงมีการตรวจยึดทรัพย์สินมากกว่า 300 ล้านบาทและปิดกั้นเว็บพนันไปมากกว่า 140,000 ยูเซอร์หรือ 70% ทั้งนี้ที่มีกระแสข่าวว่าสาเหตุที่ต้องมาแถลงข่าวที่บ้านพระอาทิตย์เป็นการยืมมือของนายสนธิลิ้มทองกุลสื่อมวลชนอาวุโสพลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าตนเองแถลงข่าวทุกที่แต่ประทับใจที่นายสนธิมีการขุดคุ้ยความจริงหลายเรื่องนะครับกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมจับมือกันโยนระเบิดใส่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเรื่องนี้มีเบื้องหลังอะไรหรือไม่มองว่ามาจากเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์และตำรวจชุด PCT 4 ที่ตนเองเคยกำกับดูแลซึ่งเป็นความสัมพันธ์แบบผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหาปัจจุบันคดีนี้อยู่ในชั้นปปช.ส่วนกรณีสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีคำสั่งให้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ออกจากราชการเรื่องนี้จึงลามไปหลายหน่วยงานและมองว่าอาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์โยนระเบิดใส่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทไตรรงค์ระบุทิ้งท้ายว่าคนที่พูดว่าตำรวจคือองค์กรอาชญากรรมเป็นการพูดเหมารวมไม่ได้พูดถึงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งตนเองมองว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนองค์กรทั่วไปที่มีทั้งคนดีและคนไม่ดีแต่ตำรวจที่ดีและตั้งใจทำงานก็มีอยู่มากดูได้จากสถิติการลงทัณฑ์ทางวินัย3ปีย้อนหลังมีตำรวจถูกลงทัณฑ์ทางวินัยกว่า 5,000 นายลงโทษถึงขั้นปลดออกหรือไล่ออกกว่า 900 นายยศสูงสุดพลตำรวจเอกต่ำสุดนักเรียนนายสิบซึ่งเรื่องนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจริงจังและการพูดแบบนี้ไม่เหมาะสมเพราะปัจจุบันตำรวจกำลังต่อสู้กับแก๊งสแกมเมอร์ส่วนจะดำเนินคดีหรือฟ้องกลับหรือไม่พลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าตนเองเปิดใจรับฟังคำพิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดแต่ช่วงหลังเห็นว่าเรื่องดังกล่าวถี่ขึ้นและยอมรับฟังข้อมูลพูดข้อมูลเท็จและผลิตซ้ำมาเรื่อยๆไม่ว่าจะไปออกรายการไหนก็ยังพูดเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นส่วนตัวยืนยันว่าจะขอสงวนสิทธิ์ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดในเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นการดำเนินคดีกับทางบิ๊กโจ๊กนะครับนะน่าจะ ใช้สิทธิ์นะครับในการดำเนินคดีนะครับเพราะว่า ท่านไตรรงค์ก็บอกมาแล้วบอกว่าก็คือวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่ก็ยังเห็นมีคลิปซ้ำๆมีข้อมูลเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยที่ออกมาเนี่ยซึ่งมันเป็นความจริงเขาก็เลยว่าขอใช้สิทธิ์นะครับอ่ะ โอเคมันก็เป็นประมาณนี้นะครับก็พูดง่ายๆว่า เราต้องฟังทั้งสองด้านนะครับไม่ว่าจะ เราฟังของทางบิ๊กโจ๊กละ เรามาฟังของทางคุณไตรรงค์หรือว่าพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณเนี่ย โอเค เราก็มาชั่งใจกันดูเอาว่าอันไหนมันเป็นความจริงเป็นความเท็จนะครับเพราะว่าทั้งหมดเนี่ย คือถ้าเกิดมีการฟ้องร้องกันหรือขึ้นลงขึ้นศาลเนี่ยมันก็ต้องไปที่ศาลอย่างเดียวขึ้นที่ศาลอย่างเดียวเพราะว่าความจริงมันก็มีเพียงหนึ่งเดียวนะครับว่าใครผิดใครถูกนะครับตรงนี้ บิ๊กโจ๊กก็มองในมุมของบิ๊กโจ๊กนะทางตำรวจ พลตำรวจโทไตรรงค์ก็มองในมุมของพลตำรวจโทไตรรงค์มันก็ซึ่งจะให้มันมาเหมือนกันมันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็น่าจะแตกหักกันไปที่เรียบร้อยแล้วน่าจะนานแล้วด้วยล่ะ นะครับก็เอาใจช่วยทั้งคู่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆของทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ ArterNews ข่าวนะครับก็ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ